สวัสดีครับผม THETOP STORY Channel นะครับผมจากเพจ Top KU Band นะครับผมวันนี้นะครับผม ตัวนี้ผมก็จะมาสอนทำกล่อง gmm HDsmile นะครับผม ใครที่ดูบอลโลกไม่ได้นะผมช่อง3ช่อง7ช่อง2หรือว่าไม่มีสัญญาณเลยนะผม ตัวนี้นะผมก็จะไปสอนอัปเดตนะครับผมอัปเดต manual นะครับผม ของ OTA นะครับผม ตัวนี้จะเป็นจาน KU Band นะครับผม ตัวนี้จะเป็นจานเล็กทึบนะครับผม จะทำยังไงนะครับผมไปชมกันเลยครับผม ใช่ผมก่อนอื่นเรากดสวิตช์เปิดเครื่องมาเลยนะครับผม
ก็จะปิดหัวเข่าอยู่ประมาณหน้าแข้งพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็ไม่
ร้อยเลยค่ะ
รีวิวเจมส์เจมส์เนี่ยเป็นนักแสดงที่ชาเคยร่วมงานด้วยเนี่ยเป็นเรื่องที่สองแล้วเขาก็เป็น
วนนั่นคือการสาธารณสุขและโภชนาการเพื่อให้ประ
ครับผมช่องนี้จะเป็น NBT แล้วผมจะเป็นจอมืดเนาะ เอาผมกด info ดูนะครับผม สังเกตไหมครับว่า สัญญาณ เต็มนะครับ แต่ว่าเป็นจอมืดเนาะ ตัวนี้นะผม แก้ง่ายนะครับผม 99 นะผม 9988 นะครับผม กำลังกลับคืนโรงงานนะผมตอนนี้นะผม ตอนนี้กำลังอัปเดตอยู่นะครับ 12% นะผม นะครับผมกล่อง gmm นะครับผม ตัวนี้ก็ต้องเสียบสายด้วยนะครับ จังหวะแล้วเนาะ นี่ครับผมสายสัญญาณนะครับผมตัวนี้นะครับผมสายสัญญาณเนาะ เสียบสายสัญญาณด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ก็ประมาณ50แล้วครับ 66นะครับผมไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมากมายเลยครับ กล่องรุ่นนี้
เพิ่มไปอีกคุ้มกว่านี้อีกแล้วนะ มีเฉพาะรายการสดตอนนี้
มาแล้วนะผมเดี๋ยวผมทำการกดช่อง 2เลยนะครับผม
ใส่สวยใส่สบายค่ะ
จากการตรวจเยี่ยมเด็กทุกคนมีอาการปกติ
อ้าวมาแล้วครับผมกด info ดูนะครับผม
ส่วนครูที่ดูแลอาจจะมีความเครียดบ้างได้ส่งทีมจิตแพทย์ไปพูดคุย
โอเคนะครับผม
และมีกิจกรรมช่วยคลายเครียดสำหรับเด็กและครูอีกส่วนหนึ่ง
แล้วก็ ช่อง 33 นะครับผม ครับผม
งั้นตอนที่เตะต่อยคนไข้คุณล่ะคะ คุณอยากรู้ว่าเตะคิดอะไรอยู่ ทำไมอยู่ๆถึงได้กลายเป็นคนหัวร้อนแบบนั้น
โอเคนะครับผมแล้วก็จะเป็นช่อง36นะครับ
ก็มันมาถ่ายรูปกู
อ๋อมีคน
มีคนชม
มีบ้าง
มีบ้างนะ
ครับผม มีคนชมว่าร้องเหมือนมีบ้างนะมีบ้าง
ร้องเพลงผู้หญิงร้องของใครบ้างคะ
โอเคนะครับผม ได้แล้วนะครับผม
ส่วนมากจะเป็น
แล้วก็ผมจะทำการเข้าเมนูนะครับผมเข้าไปเช็ค ความถี่นะครับผมของระบบนะผมตัวนี้จะเป็นจาน KU band เนาะเห็นไหมครับผมตัวที่2นะผมจาน KU band KU band นะผม KU band แล้วก็ที่2ความถี่29นะผม11680นะผม ก็ต้องมีไฟเลี้ยงนะผม 13/18 นะครับผม ชนิดหัวรับสัญญาณก็นี่ยู ขอไฟนะผม Universal เซียวอะไรเนี่ยนะครับพี่ แล้วก็ความถี่นะครับผม 9,750 นะครับผม แล้วก็ 1,600 นะครับผม ตัว disable dis อะไรเนี่ยพี่ก็เลข1นะครับผมโอเคเนาะกด exit ออกนะครับผม แล้วก็มาดู อีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือตั้งค่าระบบนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมตรง ตั้งค่า ปรับปรุงโปรแกรมนะครับผมเห็นไหมครับหน้านี้ เราก็เลื่อนลงมาโอเคนะผมแล้วก็ ota นะผมแล้วกดโอเคเข้าไปนะ อันนี้ก็เลื่อนไปที่ KU นะผม KU นะผมใครที่ยังไม่ได้ค่าแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ให้แก้ค่านะครับผม แก้ค่าแบบนี้นะครับผม ของ KU เนาะแต่ถ้าเป็น C band นะครับผม C band จะเป็นจานตะแกรงใหญ่นะครับผมนี่คือค่าของ C band นะครับผม เวลาเราเข้าไปแก้นะผมก็กด 8963นะผมเร็วๆนะผมเห็นไหมครับผมมันก็จะสามารถเลื่อนลงมาแก้ค่าได้นะครับผมโอเคนะผมอันนี้ผมทำการกด exit ออกนะ โอเคอันนี้ก็คือได้แล้วนะครับผม